เออขุนคลังแบบไหนที่จะมาเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยมันอยู่ในช่วงเวลาสำคัญนะครับผู้ว่าแบงก์ชาติแบบไหนที่ใช่นะครับแล้วก็หัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเป็นรองนายกหรืออะไรเนี่ยที่มันเหมาะกับสถานการณ์อย่างเงี้ยมันควรจะเป็นใครนะครับวงเวลานี้สำคัญนะครับท่าน ผู้ฟังครับนะทั้งขุนคลังนะเอางี้ทั้งรองนายกเศรษฐกิจหัวหน้าทีมเศรษฐกิจตัวจริงแหละเขาบอกว่าถอดใจรัฐมนตรีคลังก็ลาออกนะแล้วจะกลับมาหรือเปล่าไม่รู้ผู้ว่าแบงก์ชาติก็จบสมัยนี้ก็พอแล้วก็กำลังสรรหากันใหม่นะครับเออ แม่น้ำมีหนำซ้ำก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในหลายตำแหน่งนะครับเราไปคุยกับ นะครับ ท่านที่มีประสบการณ์เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วเป็นอดีตรองผู้ว่าแบงก์ชาติแล้วก็เคยเป็นอดีตเลขาธิการกลตเขาเรียกว่าครบเครื่องแล้วครับเออนะครับเอออาจารย์ธีระชัย ภูวนาถนรานุบาลนะครับท่านคงอยู่ในสายแล้วครับอาจารย์ธีระชัยสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับถึงตรงนี้หมายถึงว่าเป็นห่วงเวลาที่สำคัญทีเดียวนะหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะจบยังไงเนี่ยถ้าที่อาจารย์ดูเนี่ย
โอ้เรื่องนี้เนี่ยเวลานี้เรามาถึงขั้นตอนที่สำคัญมากเลยครับเพราะว่า
ครับเรียกว่าลุกลุกไปห้องน้ำไม่ได้ว่างั้นเถอะตอนนี้
ไอ้ <laughs> เข้าโค้งเข้าโค้งอันตรายนะครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้วิกฤตไอ้โควิดเนี่ย มัน
ครับ
หนักนะ กว่าที่หลายคนคาดไว้เอาที่จริงเนี่ยผมเองเนี่ย เตือนไว้นะฮะเขียนเผยแพร่ไว้เนี่ยหลายเดือนมาแล้วนะว่าไอ้วิกฤตคราวนี้เนี่ยที่จริงแล้วมันจะเป็นระดับน้องๆปีหนึ่งเก้าสามศูนย์เลยครับ
ครับ โอ้โห
เรา
ย้อนหลังไปแปดสิบกว่าปีนะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมัน มันมันมันเรียกว่าหนักมากเรียกว่าหนักมากแล้วมันมันเป็นความวิกฤตที่หนักเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะแต่ว่ามันลามไปทั่วโลกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผลกระทบที่มา สู่ประเทศไทยเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นสองซ้อน อย่างกรณี
ครับ
ไอ้ต้มยำกุ้งเนี่ยเราก็ยังมีไอ้ไอ้ ประเทศตะวันตกซึ่งยัง มีกำลังซื้อ แล้วพอเงินบาทอ่อนลงไปเต็มที่เนี่ยส่งออกเราก็บูมใช่ไหมฮะแล้วก็
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ ไอ้ในแง่ของการ ฟื้นตัวของเศรษฐกิจของเราเนี่ยก็ดีขึ้นละ
ครับ
ตอนนี้ในแง่ของ ไอ้ ไอ้ คราวนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยนะครับในในส่วนของไอ้โควิดเนี่ยมันกระเทือนทั่วโลกเลย
ครับ
แล้วมันไปเป็นจังหวะซ้ำซ้อนเนี่ยกับไอ้ฟองสบู่หนี้แตกครับ ไอ้หนี้เนี่ยมันเป็นหนี้คือหนี้ภาคเอกชนหมายความว่าหนี้ทั้งครัวเรือนและก็หนี้ทั้งบริษัท
อ่า
ธุรกิจเนี่ยนะครับ
นี่ธุรกิจนะ
มันกำลังเอ่อเออมันมันสะสมขึ้นมาเนี่ยเป็นฟองสบู่ขนาดใหญ่มาก ทั้งในสหรัฐ ในยุโรปนะครับแล้วก็ในประเทศไทยด้วยแล้วพอเป็นแตกคราวนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันจะนำไป
อืม ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าเราเราจะยังไม่เจอปัญหาว่าแบงก์ล้มไม่เหมือนอย่างกรณีของต้มยำกุ้งหรืออย่างกรณีของวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี
ครับ
สองพันแปด นะครับ แต่ว่ามันมันก็มันก็เจอปัญหาว่า
ครับ
โอกาสที่มันจะมีการผิดนัดชำระหนี้ แล้วก็บริษัทกิจการเนี่ยมันมันมีมันมันมีค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การวางแผนการฟื้นฟูเศรษฐกิจในอนาคตนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวบุคลากรที่จะมาเกี่ยวข้องเนี่ยสำคัญสำคัญมากเลย
ครับครับทีนี้ที่อาจารย์ว่าบุคลากรคนสำคัญที่จะมาอยู่ในห่วงเวลาตรงเนี้ยที่มีความสำคัญที่พูดต่อเนี่ยแม่มันก็เผอิญอย่างที่ทำง่ายๆนะเอาตัวหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ยนะท่านท่านบอกว่าเอ้ยท่านถอดใจตั้งแต่ปีที่แล้วนี่โอ้ผมฟังนี่ผมใจหายเลยนะแล้วทำยังไงดีอย่างพวกเราเนี่ย
เรียนตามตรงผมว่าท่านถอดใจเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสรอดของประเทศไทยนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยนะฮะ
ครับ
ลักษณะของการ เตรียมงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอาไว้ก็ดีนะ ในแง่ของการ วางนโยบายในอดีตนะฮะที่เน้นไปในเรื่องของ
ครับ ครับ
อะไร นโยบายคทฤษฎี trickle down เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็ค่อยๆไหลจากนายทุน
อืม
ลงไปเนี่ยตามน้ำตกเนี่ยลงไปข้างล่างเนี่ยนะ ผมว่าไอ้ลักษณะอย่างนั้นเนี่ย
ครับ
ท่านท่าน หัวหน้าทีมปัจจุบันเนี่ยเรียนตามตรงเลยว่าไม่ได้ทำให้เกิด ภูมิต้านทานเนี่ยนะครับสะสมไว้ในในในประเทศไทยเลยนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเปลี่ยนผมว่าอาจจะเป็นโอกาสที่จะรอดมากกว่านะครับ
อ่า
ทีนี้ในส่วนของ
ครับ
ในในส่วนของไอ้ ไอ้นั่นนะครับในส่วนของไอ้หัวหน้าทีมคนใหม่เนี่ย ผมเองยังมองนะครับว่า
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าดูบุคลากรที่อยู่ใกล้ชิด อยู่ในแวดวงที่ท่านนายกเนี่ยมีการปรึกษาหรือแล้วก็เรียกใช้มาอยู่แล้วเนี่ย ก็มีอยู่คนหนึ่งที่ผมมองนะคือมันมันควรจะต้องเป็นคนที่
ครับ
เรียกว่าเคยคุม เคยทำนโยบาย ระดับ ประเทศนะครับระดับชาติเนี่ยนะครับ มาแล้วนะฮะแล้วก็มี
ครับ ครับ
ความเป็นที่ยอมรับนับถือได้พอสมควรซึ่งมองในแง่นี้ที่ผมมองว่าถ้าเกิดเป็นอย่างดรประสานไตรรัตน์วรกุลอย่างนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่ ท่านนายกนี่ก็เคยให้ดูในเรื่องของการยกร่างกฎหมายตอนนั้นในกฎหมายที่จะมีการจัดตั้ง super holding ในเรื่องของรัฐวิสาหกิจ
ครับ
แล้วก็เวลานี้ก็มีการตั้งคณะกรรมการที่จะดูการใช้เงินสี่แสนล้านเนี่ยนะครับตรงนี้ผมว่าถ้าถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คงคงจะทำให้เรามีความสบายใจได้แต่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนผมผมดูแล้วผมเกรงว่าทำท่าจะทำท่าจะไปยากหน่อย
อืม ครับ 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 ครับแล้วอาจารย์ธีระชัยไม่เข้าไปช่วยเขาล่ะอาจารย์เนี่ยเหมาะสมรู้ไหม
ผมเอง ในขณะนี้ขอไม่คอมเมนต์ดีกว่า <laughs> แต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยผมคิดว่านอกเหนือจากนอกเหนือจากตำแหน่งหัวหน้า
ครับครับ ครับผมทีม
ทีมเศรษฐกิจแล้วก็ ซึ่งอาจอาจจะมาเป็นรัฐมนตรีคลังด้วยอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันยังมีตำแหน่งผู้ว่าแบงค์ชาติที่ที่เป็นเรื่องที่สำคัญอีกเนี่ย
ครับครับ
ซึ่งเวลานี้เท่าที่ดูรายชื่อบุคคลที่เข้ามาแคนดิเดตเนี่ย
ครับ
ก็ก็เป็น
อ่าฮะ
ล้วนล้วนเป็นผู้ที่มีความรู้นะครับแล้วก็
ครับ
เป็นเป็นบุคคลที่เรียกว่าน่านับถือกันทั้งหมดละ แต่ผมคิดว่าในจังหวะนี้เนี่ยนะมันมีความจำเป็นจะต้องเอาคนที่เคยผ่าน
ครับ
การทำงานมากับมือเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
มากกว่ามากกว่าเคยอ่านตำรานะครับหรือเคยเป็นแค่ระดับผิวเผิน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองยังยังยังค่อนไปเลยว่า
อืม
ในในจังหวะนี้นะถ้าเราได้ผู้ว่าแบงค์ชาติที่เป็นบุคคลที่เราเรียกว่าคนในนะฮะ
ครับ
มันน่าน่าจะเป็น บุคคลที่ทำให้เรามีความมั่นอกมั่นใจเนี่ยในการ
ครับ
ฟื้นฟื้นของเศรษฐกิจได้มากกว่านั้นสองตำแหน่งเนี่ยครับตำแหน่งหัวหน้าทีมเศรษฐกิจแล้วก็รัฐมนตรีคลังแล้วก็รวมทั้งตำแหน่งผู้ว่าแบงค์ชาติอ่าอันนี้เป็นเป็นตำแหน่งเอ่อเรียกว่าระดับลำโค่นเลยแล้วก็ผมคิดว่าถ้าได้คนที่ดีเนี่ยนะครับโอกาสที่จะฟื้นเศรษฐกิจผ่านโควิดเนี่ยก็ก็จะมีสูงครับ
ครับ รัฐมนตรีคลังครับ อืม ครับครับทีนี้เอาเอาเอาตำแหน่งผู้ว่าแบงค์ชาติก่อนนะอาจารย์ธีระชัยครับเออที่แล้วมาเนี่ยเขาเลยกำหนดแล้วเขาบอกว่าเลื่อนการรับสมัครออกไปเนี่ยเนี่ยมันกำลังเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์พอจะรู้ไหม
ไอ้ตรงนี้ผมเองค่อนข้างจะแปลกใจนะเพราะว่าสมัยผมผมเองก็เคยแคนดิเดตเป็นผู้ว่าแบงค์ชาตินะฮะ
ครับ
สมัยที่ผมแคนดิเดตเนี่ยมีคนยื่นสมัครกันสี่คนเนี่ยเขาก็ happy กันแล้วนะฮะ แล้วก็
ครับ
จากสี่ก็คัดออกมาเหลือหนึ่งตอนนั้นก็เป็นเป็นคุณภาริสาที่ได้ได้เป็นผู้ว่า
ครับ
ทีนี้
ฮะ
ครั้งนี้ก็ปรากฏว่าครั้งแรกก็มีคนแคนดิเดตกันสี่คนแล้วเนี่ยนะครับ
ครับก็เป็นคนในทั้งสองคนเออฮะฮะ
ปรากฏว่า เป็นคนในสองคนและเป็นคนนอกสองคนก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็นการเอ่อเอ่อเอ่อเรียกว่าแล้วคนที่ที่เกี่ยวข้องก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอะไรกันพอสมควรเลย
อืม
แต่อยู่ดีๆก็มาประกาศบอกว่าเออ จะมีการขยายเวลา
ครับ
ผมเองมองอันนี้เนี่ยว่าอันนี้เป็นเรื่องการดำเนินการที่ถ้าจะว่าไปผมคิดว่าไม่สวย ในทางการเมืองนะมันเป็นการทำงานที่ที่ทำให้เกิดคำถาม
ครับ อืม
ว่า
ครับ
ท่าน อะไรหัวหน้าทีมเศรษฐกิจปัจจุบัน ที่กำลังจะ
อืม
กำลังอาจจะกำลังจะพ้นตำแหน่งนี้อาจจะต้องการที่จะ ฝาก
ทิ้ง
ใครเอาไว้เป็นพิเศษหรือไม่
ทิ้งทุน จะทิ้งทุนไว้
อืม นั่นสิตรงนี้ผมว่ามันจะมันจะมันจะออกมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดข้อกังวลนะมันมันกลายเป็นว่าคือเหมือนกับว่าถ้าท่านจะถ้าท่านจะ
ครับ
วางมือเนี่ยนะครับท่านก็ควรจะวางกันเต็มที่ ไม่ใช่วางแล้วก็มีอะไรไปกักให้กับคนใหม่เนี่ยผมว่าอันนี้มันมันจะดูแปลกๆ
อืม ทิ้งทิ้งทายาทไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบที่เขาดูกัน
นั่นเลยสิครับนั่นเลยสิครับผมว่าผมว่าเวลานี้มันจะทำให้เกิดข้อกังวลแล้วก็มองในแง่นี้เนี่ย ถ้าเกิดจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็น
ครับ
หัวหน้าทีมเศรษฐกิจแล้วก็รัฐมนตรีคลังคนใหม่จริงเนี่ยนะครับผมเองคิดว่าน่าจะน่าจะเปิดโอกาสเนี่ยให้ให้คนใหม่เนี่ยนะครับเขาเป็นคนเลือกผู้ว่า
ครับ ครับ ฮะ
เพราะว่าไอ้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันมันถึงแม้ว่า
ครับ
ผู้ว่าคนปัจจุบันเนี่ยนะครับมัน
ครับ
เข้าใจว่าถ้าผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดที่จะครบกำหนดนี่คือสามสิบกันยามั้ง
ครับใช่ใช่ครับครบเทอมสามสิบ
แต่ว่า แต่แต่ แต่ว่าถึงแม้พ้น พ้นกำหนดไปแล้วยังหาคนใหม่ไม่ได้เนี่ยมันก็ยังยังก็รอเขาก็รักษาการไปได้ก่อนคือมันมันไม่จำเป็นต้องไปรีบเร่ง
ครับ
ผมคิดว่าโดยมารยาทนะครับถ้าหากว่าท่านเนี่ยยังจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจต่อเนี่ย
อ่า
ท่านจะเป็นคน เลือกหรือท่านจะเป็นคน กำหนดคนบุคคลเนี่ยผมเชื่อว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่เหมาะสมและเป็นเรื่องที่จำเป็นด้วยซ้ำแต่ว่าในถ้าหากว่าท่านจะไม่อยู่นะครับถ้าท่านจะบอกว่าท่านบอกว่าไม่เอาแล้วเนี่ยนะครับแล้วจะเป็น
ครับ อืม ครับ
คนใหม่ที่จะมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจหรือจะเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยผมว่ารอหน่อยจะดีกว่าแล้วก็ให้เขาเป็นคนเลือกมันถึงจะได้คนที่เขามองแล้วเนี่ยมันจะต้องทำงานรับกันเนี่ยระหว่างรัฐบาลกระทรวงการคลังและก็แบงก์ชาติมันถึงจะกลายเป็นเป็นเป็นทีมเดียวกันได้
ครับ ครับ ครับอาจารย์คือคืออาจารย์ เอ่อที่ฟังที่อาจารย์ธีระชัยพูดมาเนี่ยนะครับอาจารย์เอ่อฟังแล้วเหมือนกับว่าอยุธยาอยุธยาเนี่ยไม่สิ้นคนดี นะแน่นอนนะครับอ่าอ่าแต่แต่แต่ดูเหมือนกับว่า
ผมผมผมคิดว่าผมเออผมผมคิดว่ายังมีคนที่มีความสามารถอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าหากว่า ท่าน อาจารย์ดรสมคิดท่านท่านจะวางมือก็ผมว่าไม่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 ใช่ว่าประชาชนจะต้อง
ครับ
ถึงกับกังวลแบบนอนไม่หลับ
ครับ
กินข้าวไม่ได้อะไรอย่างนั้นเพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่มีความสามารถมีฝีมือยังมีอยู่
ครับ
แล้วอย่างถ้าถ้าเป็นอย่างอย่าง
ครับ
นี่เอาเอาไม่ต้องดูคือห่างไกลเอาแค่บุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านนายกแล้วก็ถ้าที่ผมดูเนี่ยคือทำงานกับท่านมาพักใหญ่แล้วเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยอย่าง
ครับ อืม ครับ
ถ้าถ้าถ้าชื่ออย่างที่ผมเคยเอ่ยมาเออเออเอ่ยออกมาเนี่ยผมว่าอย่างนี้ก็จะสบายใจขึ้น
ครับ ครับ ครับเพราะว่าแม่บางบางทีเราอ่านข่าวแล้วก็รู้สึกอึดอัดว่าเอ๊ะ เนี่ยเปลี่ยนไม่ได้เพราะมันไม่มีคนเพราะหาใครไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยฟังแล้วมันรู้สึกอย่างนี้ไหมอาจารย์
ผมเข้าใจว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็คงจะมีการทาบทามเนี่ยหลายคนผมผมได้ข่าวมานะครับว่ามีการทาบทามหลายคนแต่ว่าก็มีบางคนที่พอทาบทามไปแล้วก็
เออ
ก็ ไม่ไม่เข้ามา
ครับ
ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยเท่าที่ผมฟังดูนะครับว่าเขามี
ครับ
ก็ก็อย่างไรก็ตามแต่แต่ว่า ในในในแง่ที่ว่าสุดท้ายมันจะเป็นใครนี่ผมก็ไม่ทราบแต่
ครับ
แต่ว่า อยุธยายังไม่สิ้นคนดี อย่างที่พูดถูกต้องเลยครับ
ครับ ครับครับคือสถานการณ์เนี่ยมันน่ากลัวจนกระทั่งคนไม่กล้ามาหรือเปล่า
ผมว่ามันมีสองอย่าง
ครับ
คือเรียนตามตรงเลยนะว่า
ครับ
เหตุการณ์ ปัญหาเศรษฐกิจมันจะใหญ่กว่าที่คิดมาก
นั่นสินั่นสิ
แล้ว แม้แต่ผมเองเนี่ยนะครับเขียนเตือนเอาไว้เนี่ยหลายเดือนก่อนเนี่ยไม่มีใครเชื่อเลย
ครับ
ไม่มีพอผมบอกว่าเอ้ยมันจะหนักพอๆกับหนึ่งเก้าสามศูนย์เนี่ยอาจจะอาจจะไม่แรงเท่าแต่ว่า
ครับเก้าสิบปีที่แล้วอ่ะอืมครับ
ก็ อ่าอ่าแต่ว่าก็ก็ก็จะแรงอ่าไม่น้อยเรียกว่าเรียกว่า น้องๆหนึ่งเก้าสามศูนย์ไม่มีใครเชื่อครับแล้วไปพูดที่ไหนก็ไม่มีใครเชื่อแต่ว่าพอมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับองค์กรต่างๆเนี่ยก็จะออกข้อมูลแล้วก็มีการวิเคราะห์ขณะนี้เนี่ยชักมีข้อมีข้อมูลที่ออกมาเสริมกันว่าเออเวลานี้มันมันจะหนักนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดใครเข้ามาเนี่ยเราใจไม่ถึงมองไม่เป็นนะครับสมองไม่ถึงอย่างเงี้ยนะก็ก็จะแก้ยากก็เรียนตามตรงเลยว่าผมว่าบางคนเขาก็เขาก็จะมองว่าตัวเองเอ่อเข้ามาก็เสี่ยงในในแง่นี้นะถ้าทำไม่สำเร็จก็
ครับ อืม ครับ
เอาอนาคตมาทิ้งทีนี้มันจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าต่อให้บางคนที่บอกว่าเออพอเข้ามาทำได้ แต่สภาวะในการเมืองเนี่ยนะ
ครับ
คือถ้าอย่างสมมุติว่า
ครับ
อย่าง ดรสมคิดและก็ทีม
ครับ
ที่เราเรียกว่าใช้ชื่อว่าสี่กุมารเนี่ยนะครับ
สี่กุมารเนี่ย
ก็ก็เป็นก็เป็นคนที่คลุกคลีกับท่านนายกเนี่ยแล้วก็กับรัฐบาลเนี่ยมาเนี่ย พักใหญ่แล้วนะหลายปีแล้วนะ
ครับ ครับ
ขนาดนี้นะขนาด เข้าไปเป็นผู้เริ่มก่อตั้งจัดตั้งพรรคอะไรก็ยัง ในแง่ของการเมืองก็ยังเอาไม่อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะเข้าไปเนี่ยนะครับหัวเดียวกับทีมรีบนะหรือจะเข้าไปเนี่ย
อืม อืม
แล้ว
ครับ
ในแง่ของอำนาจต่อรองก็ไม่ชัดเจนแล้วสมมุติว่าเกิดจะบอกว่าเราจะใช้โมเดลสมัยเก่าเนี่ยอย่าง
ครับ ครับ
พลเอกเปรม นะฮะเวลาท่านเข้าไปรับตำแหน่งท่านก็จะบอกท่านจะมีโควต้าในมือของท่านเนี่ยนะครับในกระทรวงหลักๆเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
ทุกคนก็ต้องยอมท่าน แต่พลเอกประยุทธ์ไม่เหมือนอ่ะเพราะพลเอกประยุทธ์เนี่ยพลเอกเปรมท่านไม่มีพรรคของท่านเอง
ครับ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยพอมีพรรค ของท่านเป็นหลักอยู่อย่างนี้เนี่ย มันก็กลายเป็นว่ามันจะหาหาข้อยุติผ่านพรรคอื่นเนี่ยมัน มันก็ไม่ใช่ง่ายนะแล้วก็ขณะเดียวกันแม้แต่ภายในพรรคเองขณะนี้มันก็เละตุ้มเป๊ะอยู่ ซึ่ง
ครับ
ดูแล้วเนี่ย ใครที่เข้าไปนะฮะยิ่งไม่มี
ครับ
พลังอำนาจนะฮะ ในทางการเมืองเนี่ยก็ต้องอาศัยชื่อเสียงในฐานะอะไรฮะเป็นคนที่มีความ
ครับ
ความสามารถเป็นที่ประจักษ์ ถ้าพอได้เป็นที่ผมคิดว่ายังไงพรรคการเมืองเขาก็จะยอมรับแต่ว่าพอไปเรื่อยๆเนี่ยนะวิธีแก้ในเรื่องของวิกฤตโควิดเนี่ยมันต้องแก้หลายอย่าง แล้วที่สำคัญที่สุดคือต้องแก้อาจจะต้องลดหนี้นะไปบีบพวกแบงก์พาณิชย์เลยนะให้ต้องเอาไอ้กำไร
ครับ การ การ การไทยครับ
ส่วนต่างดอกเบี้ยที่ได้ไปในอดีตกลับคืนมาเพื่อจะ
เดี๋ยว
ดูแลลูกค้าบ้างนะเนี่ยนะครับ
ครับ
ลดค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยนะของประชาชนนะไปทลายในเรื่องของไอ้การผูกขาดตัดตอนทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆตรงเนี้ยพอทำไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปกระทบ
ครับ อืม
สปอนเซอร์พรรค นายทุนพรรคบุคคลผู้มีอุปการะคุณเอ้ยพอไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะไอ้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 คนที่เข้ามาโดยที่ไม่มี
ครับ
support ในทางการเมืองไม่มีสสในมือเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ลำบากเพราะฉะนั้นในตรงเนี้ยผมว่ามันมีสองปัญหาเนี่ยซ้อนกันอยู่ทั้งในเรื่องของความยาก
ครับ ครับ
ในเรื่องของวิกฤตการณ์แล้วก็ความยากในเรื่องของสภาวะทางการเมืองครับ
ครับ เอาเอาละครับอาจารย์ทิ้งท้ายไว้ดีมากเลยครับอาจารย์พอดีเวลาเราหมดแล้วนะครับครับโอกาสหน้ารบกวนอาจารย์อีกนะครับครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ เวลาหมดแล้วครับแม่เดี๋ยวพักกันพักหนึ่งแล้วกลับมานะครับ